สวัสดีครับ มา ตอบคอมเมนต์ลูกค้านะครับ ลูกค้าถามว่ามีแผ่นที่แบ่งขายไหมก็มีนะฮะนี่ฮะแผ่น มันมีตั้งแต่3มิล4มิลขึ้นไปนะครับ แผ่นแบ่งขายก็จะมีประมาณนี้นะฮะ2มิล3มิลนะฮะยาว1เมตร แล้วก็ถ้าเป็นพวกท่อนี่ก็ท่อก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นท่อนะฮะอันนี้นะท่อนะครับ ท่อมันมีหลายขนาดนะฮะต้องสอบถามเข้ามาก่อนว่าลูกค้าใช้ประมาณไหนนะครับ ใช้อยู่ประมาณเท่าไหร่ ส่วนแผ่นก็จะมีหนา4มิล5มิลนะครับ ส่วนตัวแผ่นนะฮะยาวแบ่งยาว1เมตร สั้นกว่านั้นก็ตัดแบ่งขายนะครับ ส่วนตัวท่อก็มีตั้งแต่19รู6 16รู6นะฮะ16มิล19มิลนะฮะ ส่วนตัวหกเหลี่ยมก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นตัวนอก5หุนนะครับรู8นะฮะก็คือ16รู8นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น32รูใน20มิลนะฮะอันนี้32รูใน20มิลนะฮะอันนี้ก็จะเป็น19รูใน12มิลนะครับ สนใจก็ทักได้นะฮะแล้วก็มี1นิ้ว1นิ้วรูใน16 16.5นะครับ ส่วนตัวตันก็จะ มันมีหลายขนาดนะครับ ลูกค้าต้องการใช้ขนาดไหน ขนาดเท่าไหร่คือลูกค้าต้องแจ้งมานะครับ ประมาณนี้นะฮะอันนี้คือจะรีวิวให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ส่วนตัวท่อมันก็ตัวนี้ก็จะเป็นท่อ38รูใน26มิลนะครับ แล้วก็มี35รูใน25มิลนะครับนี่นะฮะ ท่อก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น5หุนรู8นะครับ ยาว50เซน60เซนนะครับ แล้วก็ยาว1เมตรนะฮะตัดแบ่งขายนะครับ ส่วนมากลูกค้าก็ซื้อไปยาว1เมตร แล้วก็60เซนนะครับ สนใจก็ทักมานะฮะ ส่วนตัวท่อนี่ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนท่อก็ประมาณนี้นะฮะนี่นะครับ อันนี้คือท่อมันมีตั้งแต่12รูใน8 10 5หุนรู5หุนรู6 5หุนรู8แล้วก็6หุนรู6 6หุนรู8มีหมดนะครับ มันมีหลายขนาดนะฮะคือไม่สามารถที่จะบอกหมดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น16นะฮะ อันนี้จะเป็น16รูใน12มิลนะครับตัวนี้16รูใน12มิลนี่นะฮะนี่นะฮะประมาณนี้นะครับ มันมีหลายขนาดนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ไซส์ประมาณนี้ก็ อันนี้มัน4หุนนะครับ4หุนรูใน8มิลนะฮะ12.7 นั่นเองนะครับ ใจก็ทักมานะครับสอบถามเข้ามาก่อนได้นะครับ คือไซส์ต่างๆบางทีผมก็ลงให้ได้ไม่หมดนะครับ มันสินค้ามีเยอะนะฮะอันนี้คือรีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้เฉพาะส่วนหนึ่งที่ผมเอามาเก็บไว้ใน หน้าร้านนะครับ อันนี้นะฮะ ส่วนลูกค้าที่ต้องการไซส์ไหนก็คือ สอบถามเข้ามาในไลน์หรือไม่ก็เบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรผมเป็นเบอร์นี้แหละนะครับ แอดไลน์เข้ามาได้นะฮะนี่นะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆนะครับ ที่ตั้งไว้ในหน้าร้านให้ลูกค้าดูนะฮะโอเคนะครับ สวัสดีครับ